ขอพระคุณความรักและสันติสุขในพระเยซูคริสต์ อยู่ท่ามกลางพี่น้องทุกท่าน วันนี้เรามีความชื่นชมยินดีมีสันติสุขที่เราได้นมัสการด้วยกัน พระคัมภีร์เชิญชวนเรามานมัสการด้วยกันคือเรายกเสียงยกชีวิตยกจิตใจของเรา ที่จะสรรเสริญพระเจ้าออกพระนามของพระองค์ขณะเดียวกันพระเจ้าปรารถนาให้เรามอบความทุกข์ความกังวลความกระวนกระวายความกลัวทุกอย่างให้กับพระเจ้า พระเจ้าพร้อมรับการนมัสการของเรา รับฟังเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราแต่ละคน บิดามารดา หรือว่าพ่อแม่ ต้องการให้เราเล่าให้ฟังอย่างไรพระเจ้าก็ อยากเป็นอย่างนั้นเพราะว่าในพระเจ้ามีความสว่างมีความหวังมีพลังมีฤทธิ์เดชมีทางออกมีคำตอบสำหรับเรื่องราวของชีวิต ขอพวกเราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่วันนี้ข้าพระองค์จะได้ให้ถ้อยคำของพระเจ้ากับพี่น้องของข้าพระองค์ขอพระองค์เจ้าที่จะเจิมริมฝีปากของข้าพระองค์ให้ได้กล่าวถ้อยคำที่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์และขอพี่น้องข้าพระองค์ทั้งหลายที่เมื่อได้ยินได้ฟังจะนำไปดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณคณะธรรมกิจที่ ข้าเจ้าได้ขึ้นมาข้าเจ้าตื่นเต้นทุกครั้งแต่กี้เจอพี่จิ๋วอาตายละวันนี้เหมือนอาจารย์ณชาจะมาสอบ <laughs> มาสอบไอ้นะขอบคุณพระเจ้าแต่ว่า น้องตายซะมาบอกกันว่าป้าวันนี้ อัดเนอะโอ้ตายละบ่ไหวกล้าป้าสั่นอ่ะขอป้าอ๋อยสั่นสู้กันแล้วกันมันก็พ่องนะเจ้าเนาะสั่นตื่นเต้นกับสั่นกลัวสั่นสู้ก็มีในนี้หมดนะเจ้าขอบคุณพระเจ้านะเจ้า ใน ฐานะของเฮาที่เป็นลูกของพระเจ้าหรือว่าเป็นคนของพระเจ้าเฮาควรจะมุ่งมองความคิดของเฮาไปที่ความดีงามของพระเจ้า และสำนึกในพระคุณในสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นและทุกอย่างที่ทำเพื่อเฮาแต่กี้ผู้นำได้อ่านพระวจนะบทที่หกสิบห้า หลายสิ่งหลายอย่างที่พระองค์ทรงทำเพื่อเฮา อยากจะชวนพี่น้อง คิดไปถึงสดุดีบทที่ร้อยสาม เนาะเฮาเวลาที่ผู้นำก็จะอ่านมาตลอดอ่ะ จงขอบคุณพระเจ้าในบรรดาอันนั้นอันนี้เพิ่นบอกว่าในบทที่ร้อยสามนะเจ้าเพิ่นก็บอกว่าเป็น หลายคนฮ้องว่าเป็นฮาเลลูยาคอรัส นี่อย่างอ่ะฮาเลลูยาแปลว่าอย่างพี่น้องฮูก็เฮาก็จะโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาตลอดแต่ฮาเลลูยาเนี่ยคือ สรรเสริญหมายถึงสรรเสริญพระยาเวห์พระยาเวห์ก็คือพระเจ้าของเฮา นะเจ้าเพราะฉะนั้น ซึ่งฮาเลลูยาเนี่ย เป็นของเอ่อกษัตริย์ดาวิดที่ท่านได้อู้ถึงจิตวิญญาณของท่านท่านกำลังเตือนตัวเก่าว่า เออ ต้องสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนะเจ้าในบทนี้เพิ่นก็บอกว่า ถ้าถ้าตามที่เพิ่นไปเรียนมาเพิ่นก็บอกว่าใช้หลักภาษาที่มีกฎมีเกณฑ์ใจ เอ่อบางคนก็จะว่าใช้ไวยากรณ์อย่างเงี้ยนะเจ้า ในการที่กษัตริย์ดาวิดสั่งสอนจิตวิญญาณตัวเก่าในการที่จะขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางนะศูนย์กลางที่แห่งการขอบพระคุณพระเจ้าดังนั้นการขอบคุณพระเจ้าไม่ใช่ว่าป้าเหตุการณ์นี้เดียวเอ่ออันนี้เมินเมินอ่ะขอบคุณพระเจ้าเห็นเตื้องว่าใจแต่การขอบคุณพระเจ้าไม่ใช่เฉพาะหน้าเราเท่านั้นแต่เราจะมาปล่อยในลูกของพระเจ้าว่า เออวันนี้ก็ บางทีก็ลืมขอบคุณพระเจ้าเนาะด้วยความเป็นมนุษย์ติดบาปแต่เราต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้า ทรงดีกับเรา เราควรจะขอบคุณพระเจ้าในพระลักษณะของพระเจ้าถ้าใครมีพระคัมภีร์นะเจ้าดูฮาบากุกบทที่สามข้อสิบเจ็ด สิบแปดเพิ่นบอกว่าแม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบานหรือเถาองุ่นไม่มีผล มะกอกผลมะกอกก็ขาดไปทุ่งนาทุ่งนาไม่ได้ผลิตอาหารแม้ฝูงแพะและแกะจะขาดจากคอกและไม่มีฝูงวัวในโรงถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ร่าเริงในพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า ในบทที่สามนี้ฮาบากุกเพิ่นก็ ผู้เผยพระวจนะเพิ่นก็อธิษฐานเนาะขอพระเจ้าคือชุบชีวิตงานของ พระองค์ในอิสราเอลให้เกิดผลและในช่วงท้ายของข้อสิบเจ็ด สิบแปดก็ตระหนักถึงฮาบากุกก็ตระหนักถึงความยากลำบากที่เกิดขึ้นพร้อมคำพิพากษา แม้ในความยากลำบากที่เกิดขึ้น เขาก็ตั้งใจที่จะชื่นชมยินดีในความรอดของพระเจ้า บางทีเขาก็ตัดสินใจตัดตามมุมมองของตัวเขาว่า ถ้าบ่มีสิ่งที่ควรเรื่องอะไรอย่างจะขอบคุณ เขาบ่มีเหตุผลที่จะขอบคุณ แต่นั่นบ่ใช่มุมมองของฮาบากุก เพราะพระองค์บอกให้เราแสดงความกตัญญูแม้ว่าเราจะไม่ได้สิ่งที่ต้องการ หรือจำเป็นก็ตาม ถ้าเราเจาะลึกไปในฮาบากุก ปิกไปบ้านไปอ่านนะเจ้า ก็จะรู้อย่างรวดเร็วว่า โอ้ เป็นหนังสือหนังสือมืดเนาะ กษัตริย์โยสิยานี่ก็เป็นคนแนวคิดที่ปฏิรูปของอิสราเอลนะ ปฏิรูป อิสราเอลถูกสังหาร ชนชาติอิสราเอลก็ถอยกลับเข้าสู่บาป และละทิ้งความเชื่อ ฮาบากุก ก็ต่อสู้ว่า เอ๊ะ พระเจ้าอย่างบ่ตอบเนาะ ก็ต่อสู้ด้วยความนิ่งเงียบ และบ่สบายใจที่พระเจ้าจะพิพากษาอิสราเอล เพราะนั้นวันนี้ก็เลยมาชวน หมู่เฮาเนาะพี่น้องมาจัดลำดับลำดับความสำคัญว่า พระเจ้ากำลังย่างอย่างอยู่ มากกว่าความต้องการและความจำเป็น ภาษาอังกฤษเฮามักจะบอกว่า we want กับ need เนาะ ถ้าครูภาษาสอนภาษาอังกฤษมาครูวีมาก็ want กับ need อันไหนจะจำเป็นต้องการหรือจำเป็นก่อนนี่นะเจ้า เฮาก็ ต้องเรียนรู้จากฮาบากุกว่าเพื่อชื่นชมยินดี แม้ว่าความลำบากใจ จะมาถึง ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าผู้สูงสุดนะเจ้า วันนี้ข้าเจ้าก็เลยจะมาชวนพี่น้องมาขอบคุณพระเจ้า เราควรขอบพระคุณในเจ็ดพระลักษณะ เจ็ดพระลักษณะนี้ดูได้ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสาม พระลักษณะที่หนึ่งก็พระรักพระราชกิจอันมีพระคุณ ในผู้นำอ่านบทที่หกสิบห้าเนาะ โอ้ย ตึงไถตึงฮื้อแผ่นดิน ตึงรดน้ำ ตึงอะไรอย่างฮื้ออุดมสมบูรณ์ จะเห็นว่าพระเจ้า เลี้ยงดูเฮานะเจ้า พระเจ้าฮื้อเฮามีบ่อดอยากตามอัตภาพตาม แต่ชีวิตของแต่ละคน ท่านบอกว่าในวันที่เลวร้ายที่สุดของเรา ไม่เคยเลวร้ายจนเกินเอื้อมจากพระคุณพระเจ้า และวันที่ดีที่สุดของคุณ ก็จะไม่เกินพระคุณของพระเจ้า เจ้าจะดีเหลือพระเจ้าถึงบ่ได้นะเจ้า คือเฮามั่นใจว่าพระผู้เป็นเจ้าจะประทานกำลังและทรัพยากรที่จำเป็นแก่เรา เพื่อให้เราดำเนินสถานการณ์นั้น ในชีวิตที่พระเจ้าเพิ่นกำหนดให้เรา และพระประสงค์ของพระเจ้าก็จะนำเราไปสู่ พระคุณของพระเจ้า ในพันธสัญญาใหม่เพิ่นบอกว่าพระคุณหมายถึงความฮักของพระเจ้า ในการกระทำของมนุษย์ที่บ่คู่ควร พระคุณก็คือพระเจ้า ที่เคลื่อนสวรรค์และโลกนี่อย่างเพื่อช่วยคนบาปที่ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ มนุษย์ไม่ได้รับความรอดจากจากเขาเอง เว้นแต่ว่าเขาจะเชื่อและศรัทธา และพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นพระคุณพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าได้เชื่อพระคุณพระเจ้าก็หลั่งไหลสู่ชีวิตของคนนั้น แล้วก็ปลดอำนาจบาป สร้างเราเป็นคนใหม่สู่ความรอด ข้อที่สอง ข้อที่สอง พระลักษณะที่สอง นอกจากจะพระราชกิจแล้ว ก็ยังบอกว่าผู้อภัยความบาปชั่วทั้งสิ้น จากโคโลสีบทที่สามข้อสิบสามว่า จงอดทนต่อกันและกัน ถ้าใครมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงอภัยกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอภัยให้พวกท่านอย่างไร ก็จง เนาะ ก็จงอภัยทำอย่างนั้นด้วย โดยทั่วไปนะ พอหน้าคนนี้ตึงแบบเปิงใจ ตึงแบบถูกชะตา คนนี้ก็จ้างมัน คนนี้ตึงแบบถูกแล้วเดินมาทางนี้กะ เขาไปทางนั้น แต่ไม่ใช่นะเจ้า ถ้าเราเรียนรู้ที่ จากน้ำพระทัยของพระเจ้า เราต้องรู้จักที่จะอภัย สมัยตะก้อนนี่เพิ่นบอกว่า อภัยเขาเถอะ เพราะเขาบ่ฮู้ เออ เนาะ เขาก็เรียนรู้ว่าเราต้องอภัย นี่นะเจ้า ในพระลักษณะประการที่สาม นอกจากจะมีพระราชกิจที่ดีนะเจ้า แล้วก็ท่านก็พระองค์เจ้าก็อภัยเราแล้ว ท่านก็ยังเป็นผู้รักษาโรค บาปทั้งสิ้น การรักษามันบอกว่าในพระคัมภีร์นะเจ้า มีทั้งทางร่างกายและทางจิตวิญญาณ สุขภาพจิตวิญญาณที่อยู่ภายในเราก็ส่งผลต่อสุขภาพของเราด้วย สิ่งที่เป็นจริงคือถ้าทางจิตวิญญาณเราสบาย กายเราก็บ่สบายตัวเองนี่นะเจ้า เพราะฉะนั้น เป็นจะไดเหตุผลที่พระเจ้าเพิ่นบอกว่าตรัสกับชายที่ป่วยเป็นอัมพาตให้เข้าใจว่าบาปของเขาได้รับการอภัยแล้วนั้น เขาก็สามารถลุกและเดินได้ เพราะพระเยซูทรงจัดเตรียมรักษาสภาพฝ่ายวิญญาณและร่างกายของเรา โอ้ ถ้าเป็นเจ้าอัน คนที่ป่วยทั้งหลายก็หายกัน ไม่ใช่เช่นนั้น เพราะว่าพระเจ้า ท่านมีอำนาจ มีอำนาจที่จะเต็มที่ เหมือนกับว่าอธิปไตยของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงปกครองเหนือทุกพื้นที่และเวลา พระองค์ก็จะ เมื่อพระองค์สร้างโลกแล้ว ใครที่เชื่อแล้วก็อ้อนวอนด้วยใจ คนนั้นก็หายจากเจ็บป่วย เออไม่ใช่ทุกคน อันพระเจ้าก็ว่าดีอะกะที่คนนั้นป่วยเพิ่นยังมาหายนะ โอ้เฮาก็บ่สามารถสรุปได้ว่าพระเจ้า บ่ฮักษาคนนั้นเนอะ พระเจ้าบ่ฮักษาคนนี้เนอะแต่ต้องมี คำอธิบายต้องขอบคุณพระเจ้าที่ว่าอาจารย์ใหญ่ ขอบคุณพระเจ้าอยู่บ้านบ่ได้ก็ง่อม นอนป่วยคนเดียวก็ง่อมแต่ถ้าได้มาฟังพระวจนะของพระเจ้ามาอยู่กับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าที่ท่าน มานมัสการพระเจ้า มานมัสการพระเจ้าก็ทำมือหายจากโรคอาเมนกับเจ้าพี่น้องอาเมนเนาะเออนะเจ้าเพราะฉะนั้น พระเจ้านะเจ้า เปิ้นประกาศพระองค์เองว่าเปิ้นจะรักษาประชากรของพระเจ้าด้วยถ้อยคำ ต้องดูอพยพบทที่สิบห้าข้อสิบหกเราคือพระเจ้า ผู้ทรงรักษาเจ้านะเจ้านะพระเจ้าเปิ้นแสนดีนะเจ้าแล้วก็ประการที่สี่ พระองค์เจ้าเป็นพระผู้ไถ่ นะเจ้าในติตัสบทที่สองข้อสิบสี่เปิ้นบอกว่าพระองค์ประทานพระองค์เองแก่เราเพื่อไถ่ให้เราพ้นจากการอาธรรมทุกอย่างและเพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์ นะเจ้า จะได้เป็นประชากรของพระองค์โดยเฉพาะซึ่งมีใจกระตือรือร้นที่จะทำการดี นะเจ้าบ่มีภัยกีดกันเฮาจากการแสวงหาพระเจ้า เพราะบอกว่าความลึกซึ้งของศาสนาคริสต์คือการที่พระคริสต์ทรงเป็นทั้งผู้ไถ่และเป็นผู้พิพากษาเราถ้าเราคิดดูว่าเออคนนั้นท่านนั้นเป็นผู้ไถ่ท่านนี้เป็นผู้พิพากษา เราคงจะยุ่งเนาะลูกของพระเจ้านี้แต่ว่า พระเจ้า ท่านเป็นผู้ไถ่และเป็นผู้พิพากษาคนเดียวกัน อ่านโยบบทที่สิบเก้าข้อสามสิบห้านะเจ้าแต่ข้าพระแต่ข้าเองทราบว่าพระผู้ไถ่ของข้าพระองค์ทรงพระชนม์อยู่ และในที่สุดพระองค์จะทรงปรากฏบนแผ่นดินโลก ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเยซูที่พระองค์เป็นผู้เดียวที่มีค่าควรแก่ คำอธิษฐานของเรา ประการที่ห้า พระลักษณะของพระองค์คือความรักมั่นคงและพระกรุณา ความรักมั่นคงของพระเจ้าบ่ได้เป็นไปตามฤดูกาล ความเมตตาของพระองค์ก็บ่ใช่มีแค่ใน ฤดูหนาวหรือฤดูฝนแค่นั้น ในอพยพบทที่สามข้อห้าถึงข้อหกมันบอกว่าห้ามกราบไหว้หรือปรนนิบัติรูปเหล่านั้นเพราะเราคือ ยาเวห์พระเจ้าของเจ้าเป็นพระเจ้าที่หวงแหน ให้โทษของบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานของผู้ที่ชังเราจนถึงสามชั่วสี่อายุคน แต่แสดงความรักมั่นคงต่อเราและรักษาบัญญัติของเราจนถึงนับพันชั่วอายุคนเราต้อง มีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นเพราะพระองค์ทรงพระเมตตาและกรุณา ในเพลงคร่ำครวญนะเจ้าในพระคัมภีร์บทที่สามข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบสี่มันบอกว่า ข้าพเจ้าหวนคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมีความหวังความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยหยุดยั้งและพระกรุณาของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นของใหม่ทุกเวลาเช้าความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก จิตใจของข้าพเจ้าว่า พระยาเวห์ทรงเป็นมรดกของข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้ามีความหวังในพระองค์ บทนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆเพราะรำลึกถึงพระเมตตาของพระเจ้าและเรียกร้องให้เยรูซาเล็มปิ๊กมาหาพระเจ้านะเจ้า ในสถานการณ์ที่เยเรมีเนาะ โอ้เยเรมีนี่ก็ยังมีความมืดโอบล้อมเยเรมีบ่เคยปะความสุขแต่ว่าเขาจำมาได้ด้วยซ้ำว่าความสุขนั้นมันเป็นจะได้ จนในที่สุดจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นคือว่า เยเรมีระลึกถึงความรักมั่นคงของพระเจ้าและมีเหตุผลที่จะหวังอีกครั้งหนึ่ง เขาจำได้ว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ ตาอั้นก็พอละ ความรักมั่นคงของพระเจ้า และพระองค์สัตย์ซื่อ เมื่อเฮาระลึกถึงความรักมั่นคง ของพระเจ้าที่มีต่อเฮา ความกรุณาและพระเมตตาคุณของพระองค์ นะเจ้าเฮาก็สามารถหวังในพระองค์เจ้าเช่นกัน ความรักเมตตาของพระองค์มาใหม่ทุกเช้าและสำหรับเฮาตัวเอง ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหกเพิ่นบอกว่าจงขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์แสนดีความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ เฮาจำได้เพลงที่เฮาฮ้องผู้เจ้าเนาะความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยยังหยุดมันก็เจ้าเฮาก็จะฮ้องกันทุกเช้าเพราะว่าพระเจ้าแสนดี พระเจ้าทรงเที่ยงตรงยิ่งนักนะเจ้า พระ ณะประการที่หก เป็นพระเจ้าผู้ประทานความชื่นชมยินดี ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบหกข้อสิบห้าบอกว่าท่านจงถือเทศกาลเลี้ยงนั้นแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านเจ็ดวัน ณสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกไว้ เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรแก่พืชผลทั้งสิ้นของท่านและแก่งานทุกอย่างที่มือท่านทำเพื่อท่านมีแต่ความยินดี และพระองค์ก็บอกว่าไปเถอะไปกินไปรับประทานน้ำอันไปดื่มน้ำหวานไปแล้วก็อย่าลืมที่จะส่งส่วนอาหารไปให้กับคนที่บ่มีอย่างตัว เพราะว่าวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์ อย่าโศกเศร้าเลย เมื่อเรามีแต่ความชื่นชมยินดีเจ้าอย่างเมื่อไผก็ต้องชื่นชมยินดีใจ เจ้าอย่างเขาจมแล้วจมแถมเนาะมันก็บ่ดีนะเจ้าชมชื่นชมทุกเวลา ในพระลักษณะของพระเจ้าประการสุดท้ายหรือประการที่เจ็ด ที่พระองค์เจ้าเป็นผู้ทรงความชอบธรรม ถ้าเรามองไปที่กางเขน เออ มองไปจะเห็นไม้กางเขนเป็นแค่นี้เหรออยากแต่ว่าเราจะเห็นความยุติธรรมความรักสติปัญญาและฤทธานุภาพของพระเจ้า เขาก็บอกว่าเอาละอันไหนมันจะสว่างที่สุดไม่ว่าจะเป็นความยุติธรรมของพระเจ้าในการตัดสินความบาปกาหรือความรักของพระเจ้าที่เปิ้นแบกเอา และก็พิพากษาแทนเราถูกพิพากหรือพระปรีชาญาณในการที่จะรวมเข้าสองอย่างเนี่ยอย่างลงตัวนะเจ้าความรักความยุติธรรมความพิพากษาการไถ่พระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยที่เชื่อให้รอดเพราะไม้กางเขนเป็นการกระทำที่เท่าเทียมกัน ดังนั้นจึงเป็นการแสดงถึงความยุติธรรมความรักสติปัญญาและอำนาจของพระเจ้า ไม้กางเขน ทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าองค์นี้มีทั้งมีจริงทั้งภายในเบื้องหลังและนอกจักรวาลวันนั้นก็ เปิดไปในคลิปอันนึงมันบอกว่าพระเจ้าของเราเนี่ย เที่ยงธรรม คุณเป็นคริสเตียนและคุณทำแบบนี้ถูกต้องก่อนเวลาไปที่ไหนใส่ไม้กางเขนพอจะอธิษฐานเอาไม้กางเขนมาอธิษฐานเอาหัวโอ้โอ้พระเจ้าช่วยตัวเองอันนี้ถูกต้องหรือไม่เหรอเพราะว่าคนเป็นคริสเตียนทำอย่างนี้ ก็ไม่ถูกเพราะนั้นพระลักษณะเจ็ดประการเนาะที่ได้เอ่ยมาก็คงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทีนี้มีนักจิตวิทยาเปิ้นบอกว่า แล้วก็มันมีอย่างเฮ้อเฮาเนี่ยเปิ้นเอาเฮาไปเข้าอาจจะเป็นคนบ่ใช่เฮาเนาะเอาไปฝึกฝึกนะเจ้าเปิ้นก็มีนักวิจัยแล้วก็มาฝึกเปิ้นบอกว่าเฮ้อเขียนสามอย่างนี่เนอะลงในกระดาษนี่นะเฮ้อเขียนขอบขอบคุณบ่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอ่าถ้าเอาขอบคุณวันนี้ได้ปะอาจารย์นัทเนาะวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่ครอบครัวคุณอำภา ปาคุณสามีมา ขอบคุณพระเจ้าวันนี้ได้เจอพี่น้องในคริสตจักรนะเจ้าสามสิ่งเปิ้นฮือฝึกเขียนทุกวันทุกวันการเขียนขอบคุณ พอไปได้หกอาทิตย์ โอ้ เป็นจะได้ เนาะ ทำให้เขามีความสุขขึ้นจิตใจที่หดหู่ก็น้อยลงไป แล้วพอไปถึง สองเดือนสามเดือน คนที่เปิ้นฝึกเขียนสามสิ่งนี้เปิ้นก็มีความสุขขึ้น มีความสุขหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส แล้วถ้าหมู่เฮาเราเจ้า ลองมาเขียนขอบคุณพระเจ้า สามอย่าง เนาะ ในแต่ละวันว่าวันนี้ พระคุณพระเจ้า ฮืออย่างเฮา เฮาจะขอบคุณพระเจ้าอย่างฝึกไว้เนาะสามอย่างสามอย่างแล้วเราก็อธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้า ทีนี้นะเจ้า เฮาลองฝึกกัน แต่หลายท่าน ก็คงจะบอกว่าโอ้ยสามอย่างนี่มันน้อยไปนะครูอ๋อยเนาะมันก็จะต้องนัก เปิ้นบอกว่าพระสุรเสียงของพระเจ้านะเจ้าที่ในนั้นน่ะทำให้แผ่นดินสะเทือนแต่บัดนี้พระองค์สัญญาว่าครั้งอีกครั้งหนึ่งเราจะทำให้แผ่นดินไหวอีกทั้งฟ้าสวรรค์ด้วย และพระดำรัสที่ตรัสว่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ย แสดงว่าสิ่งที่สั่นสะเทือนคือสิ่งที่สร้างแล้วจะผุออกไป เพื่อให้สิ่งที่ไม่สั่นสะเทือนดำรงอยู่อ่านฮีบรูบทที่สิบสองข้อสิบหกถึงสิบเก้านะเจ้าเหตุฉะนั้นเมื่อเราได้รับอาณาจักรที่ไม่สั่นสะเทือนแล้วก็ให้เราดีใจขอบพระคุณโดยเหตุนี้เราจึงนมัสการอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าด้วยความเคารพและยำเกรงพระเจ้าของเรา นั้นพระเจ้าของเราทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญฮีบรูก็เหมือนกันว่าเราได้รับอาณาจักรที่ไม่สั่นคลอนเหตุที่อาณาจักรมีถึงวันนี้มั่นคงเพราะพระผู้สร้างและผู้ผดุงคือพระเจ้า พระองค์เองไม่สั่นคลอน หมายความว่าเราสามารถที่จะมองข้ามไป นะเจ้าเราอะได้รับมรดกจากพระเจ้าที่อยู่ว่าเราต้องไว้วางใจต้องแน่วแน่และ และต้องเชื่อถือเชื่อมีความหวังเพราะ แล้วสิ่งสำคัญการขอบพระคุณจะเกิดขึ้นต่อเนื่องในชีวิตของเรา พี่น้องในพระเยซูคริสต์เจ้า เออวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าแล้วยัง พระเจ้าเชื่อแน่ว่าหลายท่านขอบคุณ ขอบคุณแน่นอน พระเจ้าขออนุญาตยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างพระเจ้า คุณน้ำฝนเนาะ <laughs> เปิ้นไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่กับแฟนเปิ้น แล้วก็เวลาเปิ้นก็จะสื่อสารมากับตั้งบ้านตั้งเป็นจะนั้นจะนี้ จะต้องเรียนภาษากะ เอ๊ะ แล้วจะได้เนี่ยการมาได้ แล้วจะอย่างใด เปิ้นรอคอย แต่วันหนึ่ง เปิ้นก็ได้รับข่าวดี ได้รับข่าวดีว่า คนที่เปิ้นสอนภาษาในสถาบันนั้นนะ เปิ้นจะไปเกิดลูกนะ ขอคุณน้ำฝนนะ ขอบคุณพระเจ้า สิ่งที่รอคอยเมินคิดว่า แค่จะปีแท้พุ่นนะ แต่ว่าได้รับทันที และได้สอนภาษาอังกฤษแถมถวย ขอบคุณพระเจ้า น้ำฝนก็โทรศัพท์มาอู้กับพ่อกับแม่ว่า ขอบคุณพระเจ้า แต่ผู้ปกครองปรีชาว่า จะไปขอบคุณพระเจ้าเตื้อเดียวเนอะ วันละหลายหลายหนเนอะ แม่นกระเจ้า นะขอบคุณพระเจ้า นี่คือสิ่งที่ เอ่อ ตัวอย่างมีให้เห็น แล้วเราปฏิบัติ เราก็จะได้รับการ ฮือกับจากองค์พระผู้เป็นเจ้ากับผู้เฮา นะเจ้า สิ่งสำคัญว่าพระเจ้านะเจ้า เราจะต้องขอบคุณพระเจ้าว่า เดือนธันวาคม จะเป็นเดือนที่หมู่เฮาก็จะเฉลิมฉลอง พระเยซูคริสต์จะมาบังเกิด เอาที่จะมาเป็นพระผู้ไถ่ อย่าลืมที่เราจะขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์เป็นแบบอย่างที่ดีเลิศ คือวิญญาณแห่งการให้ การฮื้อเนาะ กับเมืองว่าฮื้อ เพื่อเฮาประดับเรือนกาย เรือนใจ ด้วยวิญญาณแห่งการขอบพระคุณทุกวันเวลาเถิด อาเมน